เราต้องทำเค้กสตรอเบอรี่อ่ะเนาะ
ไม่ใช่ เราต้อง เอา เราต้องเอาปู ปูไอ้นี่
นี่ไง สตรอเบอรี่จากเค้ก
มาหันหันหน้ามาด้านนี้ โอมาขาขยับไปด้านโน้นแล้วก็นั่งเหมือนเอมี่อ่ะเออแล้วก็เล่นนะลูก เอออย่างนั้นอ่ะ
ไอ้กางเกง
ไม่เป็นไรเปียกก็ไม่เป็นไรลูก
เออ พวกกางเกงเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเปลี่ยนอีก
เยอะไหม
เยอะ เรื่องกางเกงในอย่าให้มีปัญหาอีกนะคะ